แปลงนี้จะเริ่มเก็บผลผลิตขายแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากอุดหนุนเกษตรอินทรีย์ตัวเล็กๆ อย่างพวกเรานะครับ สั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมแปลงบัตเตอร์นัทที่ปลูกถี่ที่สุดเท่าที่เคยปลูกมานะครับ ปลูกถี่ระยะที่ปลูก 20 เซนนะครับ 20ถึง25 เซน แล้วก็ปล่อยแขนงไว้อีก 3 แขนงนะครับ ปล่อยเลื้อยดิน ถี่มาก มีลูกทั้งข้างล่าง 3 แขนงที่ออกมานะครับ ข้างบนก็ติดลูกแล้วนะครับ ติดลูกทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ หนาตึ๊บเลยครับ จะไม่มีที่เดินละ ถี่มากครับ กำลังรดน้ำตอนเที่ยงๆครับโอ้ไม่มีที่เดินครับชุบทั้งถี่ทั้งรกนะครับ เป็นการปลูกถี่ที่สุดเท่าที่เคยปลูกมานะครับ ช่วงนี้ก็ให้น้ำอย่างเดียวนะครับ น้ำหมักไม่ได้ให้เลยนะครับ ให้ตั้งแต่ช่วงบำรุงต้น 2 สัปดาห์แรกนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดรอบที่2นะครับ หลังจากปลูกได้2 สัปดาห์แต่ใบยังเขียวดีอยู่นะครับ แปลงนี้จะเริ่มเก็บผลผลิตขายแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากอุดหนุนเกษตรอินทรีย์ตัวเล็กๆอย่างพวกเรานะครับ สั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ